Guru Vespa อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของรถเวสป้าแล้วก็รวมไปถึงน้ำมันรถเวสป้าต้องใช้เกรดไหน อี พี นี้ไปดูกัน น้ำมันเครื่องรถเวสป้านะครับปกติแล้วเนี่ยข้อกำหนดของรถเวสป้านะครับก็ต้องใช้เป็นน้ำมันเครื่องที่เป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะว่าอย่างที่บอกเลยรถเวสป้าเนี่ยใช้เป็นระบบ camshaft นะครับจะจะไม่มีลูกปืนในข้อเหวี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีความร้อนสูงกว่าแต่ว่าจะมีความเงียบมากกว่ารถที่ใช้ลูกปืนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องใช้น้ำมันเครื่องที่ทนความร้อนสูงนะครับน้ำมันเครื่องที่เป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอันนี้เรายกตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการเวสป้าทั่วประเทศใช้นะครับก็จะเป็นน้ำมันเครื่องของวิโรเซ่นะครับ สี่ ที นะครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วในตลาดบ้านเรานะครับก็มีหลากหลายยี่ห้อในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อราคากลางๆยันจนไปถึงราคาที่เป็นราคาสูงๆเลยนะครับซึ่งบอกว่ามีหลายยี่ห้อมากๆเลยแต่ว่าที่ศูนย์บริการนะครับที่เป็นมาตรฐานนะครับก็จะใช้เป็นน้ำมันของปตทที่เป็น ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นั่นเองนะครับส่วนในการเติมนะครับปกติแล้วแต่ละรุ่นแต่ละสีนะครับก็จะมีการจำกัดในการเติมอยู่แล้วอย่างรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ ก็เปลี่ยนกรองน้ำมันก็เติมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ลิตร สปรินท์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้า ก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะครับแล้วก็ สามร้อย เติมประมาณ หนึ่งจุดสี่ ลิตรเช่นกันนะครับอันนี้คือรวมเปลี่ยนกรองน้ำมันแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนกรองน้ำมันนะครับเราก็ลดมาที่ หนึ่งร้อย ซีซี ก็เติมแค่ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เท่านั้นโอเคนะครับฝากกันไปด้วยนะครับเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่าลืมนะครับนำรถเข้ามาเช็คระยะทุกๆห้าเดือนหรือทุกๆ ห้าพัน กิโลนะครับเพื่อการใช้งานอย่างยาวนานและก็ความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนนด้วยนะครับโอเคนะครับกูรูเวสป้าฝากไปด้วยนะครับบ๊ายบาย